สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าแฟนคลับชาว YouTube สุภูสุคนสบายดีกันคือเก่าเนาะค่ะเนาะก็มาพบกับเกดอีกในช่อง KET USA Channel คนศรีสะเกษกันเองคือเก่าค่ะ สำหรับในคลิปนี้เกดนำเสนอเรื่องราวของชาวออมิชนะคะซึ่งมีเพื่อนๆหลายๆท่านนะคะที่เข้ามาใหม่ก็อยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องราวของพวกเขาจริงๆแล้วเกดก็เคยได้โพสต์เกี่ยวกับเรื่องราวของชาวออมิชไปในหลายๆคลิปแล้วนะคะเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่เคยได้เห็นนะคะสามารถเข้าไปชมได้ในช่องนะคะ ในคลิปนี้เกดก็จะเล่าประวัติย่อๆของชาวออมิชให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะว่าคนเหล่านี้เขาเป็นคนมาจากประเทศไหนแล้วก็อพยพมาอยู่ในอเมริกานี้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ ชาวออมิชดั้งเดิมอพยพมาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในปีค.ศ. 1717 จนถึงปี 1750 ชาวออมิชประมาณ 500 คนได้อพยพมายังทวีปอเมริกาเหนือ และส่วนใหญ่มาตั้งรกรากอยู่ในรัฐเพนซิลเวเนียที่เมืองเบิร์กส์ ตอนนี้ก็เป็นจังหวัดเบิร์กส์นะคะ ต่อมาได้มีปัญหาทางด้านที่ดินและปัญหาในด้านความปลอดภัยที่เชื่อมโยงกับสงครามฝรั่งเศสและอินเดีย หลายคนในที่สุดก็มาตั้งรกรากอยู่ในเมืองแลงแคสเตอร์ และก็มีอีก 1,500 คนนะคะที่เดินทางมาในช่วงกลางศตวรรษที่ 19 และตั้งรกรากอยู่ในรัฐโอไฮโอ อิลลินอยส์ ไอโอวา และทางตอนใต้ของออนตาริโอ มีการสำรวจประชากรชาวออมิชล่าสุดในปี 2019 ในรัฐเพนซิลเวเนียมีประชากรชาวออมิชมากที่สุดในสหรัฐอเมริกาคือ 79,200 คน และตั้งรกรากอยู่ในเมืองแลงแคสเตอร์มากที่สุดนะคะ ซึ่งแลงแคสเตอร์เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงโด่งดังเกี่ยวกับเรื่องของชาวออมิช เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีผู้คนมาเยี่ยมชมมากมายในแต่ละปีนะคะ การสำรวจครั้งล่าสุดประชากรของชาวออมิชทั้งหมดในเดือนมิถุนายนปี 2019 อยู่ที่ 336,235 คนนะคะ ซึ่งที่มากที่สุดเลยก็คือเพนซิลเวเนีย รองลงมาก็คือโอไฮโอ อินเดียนา วิสคอนซิน นิวยอร์ก มิชิแกน มิสซูรี แล้วก็เคนตักกี้นะคะ ส่วนภาษาที่เขาใช้กันนะคะ ในกลุ่มของพวกเขาเองเขาจะใช้คุยกันเป็นภาษาเยอรมัน แต่ถ้าเกิดว่าเวลาที่เขามาคุยกับพวกเรานี่เขาก็ใช้เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ทางด้านอาชีพหลักของชาวออมิชเลยก็คือเกษตรกรรมนะคะ แล้วก็ปศุสัตว์ ซึ่งชาวออมิชเนี่ยเป็นเจ้าของฟาร์มโคนมทั่วสหรัฐอเมริกานี่ถึง 40,000 แห่งเลยนะคะ ซึ่งก็มีแต่ฟาร์มใหญ่ๆ ชาวออมิชจะมีอยู่ด้วยกัน 2 แบบนะคะ ก็คือแบบเก่าแล้วก็แบบเมโนไนท์ ชาวออมิชแบบเก่านี่แยกตัวออกมาจากชาวออมิชเมโนไนท์ เพราะว่าชาวออมิชแบบเก่านี่เขายังคงใช้ชีวิตในแบบของเขานะคะ คือเป็นแบบ slow life คือเป็นแบบเรียบง่าย ไม่มีการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่ารถนะคะ หรือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกในเรื่องของไฟฟ้าอะไรต่างๆพวกนี้นะคะ ซึ่งเขายังคงใช้ม้าเป็นยานพาหนะในการเดินทางในการทำการเกษตร ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เป็นร้อยเอเคอร์ เขาก็ยังคงใช้ม้าในการทำการเกษตรนะคะ ส่วนชาวออมิชเมโนไนท์นะคะ พวกเขาจะใช้ชีวิตค่อนข้างเหมือนกับเรานะคะ แต่ว่าการแต่งกายของพวกเขาก็ยังคงเป็นในรูปแบบของเขา ซึ่งผู้หญิงนี่ก็จะแต่งกายเป็นชุดเดรส แต่ก็คือมีหลากหลายสีสันนะคะ มีลายลวดลายดอกไม้อะไรพวกนี้นะคะ แต่การแต่งกายของชาวออมิชแบบเก่า ซึ่งผู้หญิงของเขานี่จะใส่เป็นชุดพื้นนะคะ เป็นสีพื้น จะไม่มีลวดลายอะไรต่างๆเลย และชาวออบิชเมโนไนท์นี่เขาก็ใช้ไฟฟ้านะคะ มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่อำนวยความสะดวกให้กับพวกเขาเหมือนกับพวกเราเนี่ยแหละค่ะ มีรถยนต์ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับพวกเราหมดเลยนะคะ ครอบครัวของชาวออมิชในแต่ละครอบครัวนี่จะมีลูกค่อนข้างมากนะคะ 5-6 คน แต่ครอบครัวของชาวออมิชที่อยู่ใกล้ๆบ้านเกดนะคะ เห็นเพื่อนบ้านบอกว่าเขามีลูกมากถึง 12 คนนะคะ เด็กๆชาวออมิชจะถูกฝึกให้ถูกช่วยเหลืองานบ้าน งานสวน งานฟาร์ม ตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยนะคะ เพราะว่าเกดเห็นเป็นประจำเลยค่ะ ชาวออมิชที่อยู่ใกล้ๆบ้านเกดนะคะ ลูกของเขาตัวเล็กๆนะคะ อายุน่าจะประมาณ 2-3 ขวบนะคะ เขาก็ฝึกให้รู้จักช่วยงานแล้วนะคะ ส่วนทางด้านการศึกษาของเด็กๆชาวออมิชเขาก็จะมีโรงเรียนของพวกเขานะคะ เขาก็จะไม่ได้ไปเรียนในโรงเรียนเหมือนเด็กๆทั่วไปของพวกเรา การศึกษาของพวกเขาเขาจะเรียนไปจนถึงประมาณอายุ 14 ปี แล้วก็พออายุเขาครบ 16 ปี พวกเขาก็จะถูกฝึกอบรมในด้านสายอาชีพ ภายใต้การปกครองของผู้ปกครองและชุมชน เด็กๆชาวออมิชในช่วงระหว่างอายุ 16-18 ปี เขาจะได้รับอนุญาตให้ไปใช้ชีวิตในแบบของพวกเรานะคะ ซึ่งเด็กบางคนอาจจะไปใช้ชีวิตใน ที่อื่นนะคะ ที่ไม่ใช่ชุมชนของตัวเอง อาจจะเข้าไปในเมืองใหญ่หรือที่ต่างๆนะคะ ซึ่งอาจจะมีผู้คนที่เขารู้จักนะคะ ไปลองใช้ชีวิตดูว่าเขาชอบชีวิตแบบไหน ซึ่งในระหว่างนั้นจะเป็นทางเลือกของเด็กชาวออมิชนะคะ ว่าอยากจะมาใช้ชีวิตในแบบรูปแบบของพวกเรา หรือว่าอยากจะใช้ชีวิตในรูปแบบของชาวออมิชแบบดั้งเดิมอยู่นะคะ ซึ่งพออายุครบ 18 ปีแล้วเขาก็จะตัดสินใจ ถ้าเด็กคนไหนตัดสินใจจะใช้ชีวิตแบบพวกเรานะคะ เด็กพวกนั้นเขาก็จะถูกตัดขาดจากการ support นะคะ การสนับสนุนจากผู้ปกครองจากชุมชนต่างๆของชาวออมิชโดยสิ้นเชิง เขาก็จะต้องไปทำมาหากินนะคะ ไปตั้งหลักปักฐานสร้างตัวเองด้วยตัวของเขาเองนะคะ ส่วนเด็กคนไหนที่ตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตแบบชาวออมิช เด็กเหล่านั้นเมื่ออายุ 18 ปีเขาก็จะได้รับการ ทำพิธีนะคะ เข้าร่วมศาสนาเป็นสมาชิกในกลุ่มศาสนาในกลุ่มของพวกเขา และในระหว่างอายุ 18-23 ปี เด็กเหล่านี้ก็จะต้องหาคู่เพื่อแต่งงาน ภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่บนเนินเขาตอนนี้คือม้ากำลังลากรถขนหญ้า ซึ่งหญ้าพวกนี้เขาตัดแล้วเขาก็ตากให้แห้ง แล้วก็อัดเป็นก้อนนะคะ และตอนนี้เขากำลังใช้ม้าขนเพื่อที่จะเอาไปเก็บนะคะ ทุกกระบวนการนะคะ ตั้งแต่การเริ่มปลูก การให้ปุ๋ย การตัดนะคะ คือใช้ม้าเป็นพาหนะในการทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ชาวออมิชเป็นกลุ่มคนที่มีความรักใคร่สามัคคีกลมเกลียวกันในชุมชนของพวกเขาเป็นอย่างมาก ถ้าเวลาที่พวกเขาต้องการความช่วยเหลือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านการสร้างโรงนา การสร้างบ้าน หรือว่าอะไรต่างๆนะคะ ที่เขาต้องการความช่วยเหลือ กลุ่มคนของพวกเขานี่จะมารวมตัวกันช่วยเหลือกันทำให้เสร็จภายในไม่กี่วันนะคะ เคยมีแฟนคลับถามเข้ามานะคะว่าชาวออมิชเป็นมิตรไหม เท่าที่เกดสัมผัสมาชาวออมิชเขาก็เป็นมิตรนะคะ เวลาที่เขานั่งรถม้าผ่านหน้าบ้านเราเวลาเขาเห็นเราเขาก็จะโบกมือให้ตลอดเวลา แต่พวกเขาจะไม่ค่อยมายุ่งวุ่นวายอะไรกับเราสักเท่าไหร่นะคะ คือพวกเขาจะไม่ค่อยมาคุยมาพูดคุยอะไรกับเรานะคะ แต่เวลาที่เขาขายของนะคะ เขาจะมีร้านมี farm market อะไรของพวกเขาอย่างนี้นะคะ เวลาที่เราไปซื้อของไปอะไรเงี้ย คนที่เขาขายของพวกนี้เขาก็จะคุยดีพูดดีกับเราอยู่นะคะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวบางส่วนนะคะ ของชาวออมิชที่เกียรตินำมาเล่าสู่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ฟังกัน ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดเกียรติต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปค้นหาได้ในเว็บไซต์ต่างๆนะคะสำหรับคลิปนี้เกียรติคงต้องขอลาไปก่อน ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าแฟนคลับทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจดีๆให้เกียรติด้วยดีเสมอมา ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับเพื่อนใหม่ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวัน กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ